สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราทุกท่านครับผมอาจารย์หรั่งจิตรเกษมงามนิลกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในวันนี้จะมาชวนคุยกันเรื่องการวิจัยและพัฒนาสำคัญต่อประเทศเราอย่างไรนะครับ ตลอดเวลาหลายๆปีมาเนี่ยนะครับเราจะได้ยินคำเปรียบเปยคำเย้ยหยันนะครับว่าประเทศไทย มีอะไรไปขายต่างชาติบ้างนะครับประเทศเราเนี่ยมีการยิงจรวดนะบั้งไฟมาตั้งแต่สมัยโบราณ จนปัจจุบันเนี่ยหลายๆประเทศเขาไปอวกาศไปดวงจันทร์ไปดาวอังคารกันหมดแล้วนะครับเมื่อสัก 30-40 ปีที่แล้วจีนซึ่งเป็นประเทศที่ยากจนมาก ยากจนกว่าประเทศไทยเยอะนะครับปัจจุบันเขาก็ ส่งจรวดไปลงส่งยานอวกาศไปลงดาวอังคาร นะแล้วก็ไปสร้างสถานีอวกาศนานาชาติเพื่อที่จะทำการทดลองและวิจัยในสภาพอวกาศในสภาพไร้น้ำหนักในสภาพหลายๆอย่างในอวกาศนะครับ รวมถึงได้ส่งดาวเทียม GPS ไปโคจรรอบโลกตั้งหลายสิบดวงนะครับเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้ระบบ GPS ภาคพื้นดินเนี่ยเอาไปคำนวณเพื่อหาพิกัดของบุคคลและวัตถุต่างๆบนพื้นโลกนะครับเพื่อลดการพึ่งพาระบบดาวเทียม GPS ของอเมริกาจีนเขาก็ไปเยอะมากเลยนะครับทั้งในเรื่องของเรือนะเรือรบเรือดำน้ำ เรือบรรทุกเครื่องบิน จีนจากในอดีต30 ปีที่แล้วก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้นะฮะเพราะประเทศเป็นประเทศที่ยากจน แต่ปัจจุบันมีทุกอย่างแล้วก็ขายไปทั่วโลกเรือ นอกจากเรือแล้วก็จะรถไฟใต้ดิน รถไฟความเร็วสูงนะฮะ จากจีนเนี่ย ซึ่งเป็นประเทศที่ล้าหลังในเรื่องของระบบรถไฟก็ว่าได้นะครับในสมัยยุครัชกาลที่ 5 ที่อังกฤษนำเทคโนโลยีเรื่องรถไฟหัวรถจักรไอน้ำมาเผยแพร่ให้กับเอเชียก็จะมีแค่ไทยกับญี่ปุ่นเท่านั้นเองครับที่ รับเทคโนโลยีนั้นมาพัฒนาแล้วก็มาสร้างระบบเครือข่ายรถไฟ ขนส่งทางรางเนี่ยอย่างแพร่หลายในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ญี่ปุ่นก็ ไม่หยุดนะฮะเขานอกจากจะใช้ระบบขนส่งทางรางไปทั่วประเทศแล้วเนี่ย ก็ยังพัฒนารถไฟความเร็วสูงที่เป็นของเขาเองแล้วขายไปทั่วโลกแล้วก็โด่งดังเป็นต้นแบบให้กับหลายๆประเทศจีนก็เร่งพัฒนา ทุกรูปแบบนะครับอาจจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์แต่รู้ว่าจีนเนี่ยต้องการใช้ ระบบขนส่งทางรางระบบรถไฟความเร็วสูงเยอะ ก็เจรจาเอาเทคโนโลยีของเยอรมันเข้ามาร่วมกันผลิตเพื่อใช้งานในประเทศจีนปัจจุบันจีนก็ มีรถไฟความเร็วสูงที่มีเครือข่าย ยาวที่สุดในโลกนะครับ รวมกันเนี่ยกว่าเกินกว่าหมื่น กิโลเมตรไปแล้วนะครับมาทีหลังแต่ยาวกว่าเพื่อนนะฮะทั้งที่เยอรมันนี่ก็ เป็นต้นฉบับต้นแบบของรถไฟความเร็วสูงประเภทที่ใช้ระบบขับเคลื่อนโดยสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแต่ ในเยอรมันก็ไม่มีใช้นะแต่ดันมาใช้ในที่จีน อันนี้ก็ ความสำเร็จในการพัฒนาความเจริญทางด้านวัตถุเหล่านี้ นะครับของประเทศจีนและก็หลายๆประเทศเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มาจาก พื้นฐานการลงทุนทางด้านการวิจัยและพัฒนาทั้งสิ้นนะครับ ปัจจุบันเราจะมีทรัพย์สมบัติอะไรไปขายที่เป็นนวัตกรรมเป็นสิทธิบัตรของคนไทย มันจะต้องถูกพัฒนา มาตั้งแต่เมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว ถ้าวันนี้เราไม่มีอะไรจะขาย ก็แปลว่า เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้เริ่มการวิจัยและพัฒนาใดๆมาเลย พอถึงวันนี้ เราก็เลยไม่มีสมบัติอะไรไปขายต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้น การวิจัยและพัฒนา นวัตกรรมเนี่ยมันถึงมีความสำคัญมากเรารู้ว่าประเทศไทยเรามีสมบัติที่ล้ำค่าอย่างเช่นสมุนไพรไทย ซึ่งสามารถรักษาโรคมะเร็ง รักษาโควิดได้ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะอย่างฟ้าทลายโจรเรารู้กันมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่เพิ่งเอามาใช้ปีนี้ แต่ถามว่าถ้าประเทศไทยพัฒนา ผลิตภัณฑ์ยาจากสมุนไพรไทยเมื่อสัก 30-20 ปีที่แล้วก็พอไม่ต้องถึง 30 นะครับวันนี้เนี่ยทั่วโลกเขาขาดยาที่จะฆ่าไวรัสยาที่จะต้านไวรัสยาที่จะช่วยบรรเทา อาการโควิดเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีกำลังการผลิตเพียงพอในวันนี้ขายไปทั่วโลก โอ้ป่านนี้ประเทศไทยเรารวยเลยนะฮะเฉพาะเรื่องโควิดเรื่องฟ้าทลายโจรอย่างเดียวเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น เราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น แต่เราคาดการณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปัจจัย 4 เรื่องการขนส่ง เรื่องเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ เรื่องพลังงาน เรื่องยารักษาโรคอันนี้เป็นปัจจัยที่มนุษย์ทุกคนทั่วโลกต้องใช้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองดีๆประเทศเรามี วัตถุดิบอะไรดีๆเราพัฒนาเราลงทุนเรื่องการวิจัยสร้างนวัตกรรมสร้างยา ถ้าเราทำมา 20 ปีผ่านไปเนี่ยนะวันนี้เรามียาพร้อมจะขายไปทั่วโลกเนี่ยโอ้โห จะสร้างเม็ดเงินเท่าไหร่นะฮะคนที่ต้องการสู้กับโควิดทั่วโลกมีเท่าไหร่แล้วปัจจุบันถ้ามีของขายเนี่ย ก็ไม่พอขายนะฮะอย่างฟ้าทลายโจรเนี่ยขายเฉพาะในประเทศก็ไม่พอขายอยู่แล้วนะครับในวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงเป็นเหตุผลว่าประเทศทุกประเทศ ต้องการการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะสร้างสมบัติที่เป็นของประเทศเราเอง แล้วก็เมื่อนานาชาติเขาต้องการสิ่งเหล่านั้นที่เราพัฒนามาเราก็มีของพร้อมจะขายนะครับไม่ใช่พอเขาต้องการแล้วเราเพิ่งมาเริ่มพัฒนายกตัวอย่างเช่น สมุนไพรไทยจากกัญชาอย่างเงี้ยนะครับประเทศไทยเราเป็นแหล่ง ปลูกกัญชา ที่แนวชายแดนของประเทศเนี่ยเป็นตั้งแต่ผมเด็กๆมาเลยเป็นแหล่งปลูกยาเสพติดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่เรา ไม่ได้พัฒนา ต่อยอดนะฮะเอาสิ่งเหล่านี้ไปเป็น ทรัพย์สินทางปัญญาไปเป็นสมบัติที่จะทำเงินทำรายได้กับประเทศเลยจนวันนี้ฝรั่งบอกว่ากัญชาเนี่ยมียาที่ช่วยรักษา ช่วยเยียวยาสภาพร่างกายหลายๆอย่างอย่างเงี้ย พอวันนี้เราจะพัฒนากัญชาพัฒนาผลิตภัณฑ์จากกัญชา กลายเป็นว่า สายพันธุ์กัญชาที่เรามีในประเทศเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาอ้าวว่าไปนั่นสายพันธุ์กัญชามันจะต้องแท้นะครับ บ้านเพื่อนผมบอกว่ากัญชาในบ้านเราเนี่ยมันผสมพันธุ์กับกัญชงกันจนมั่วไปหมดนะสายพันธุ์มันเลยเพี้ยนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำ ผลิตภัณฑ์จากกัญชาจริงๆเนี่ยเราต้องนำเข้า เมล็ดกัญชานะหรือเมล็ดพันธุ์กัญชามาจากต่างประเทศ แล้วก็ต้องปลูกในโรงเรือนเพราะฉะนั้นมันจะ มีการผสมพันธุ์กัน กับ สายพันธุ์อื่นๆแล้วก็ทำให้คุณค่าของสารที่เราต้องการใน สมุนไพรกัญชาเนี่ยหายไปนี่ยกตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เราไม่มีของจะขายก็เพราะว่า30ปีที่แล้วเราไม่ได้พัฒนา เราไม่ได้ลงทุนไปกับการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมของประเทศอย่างเพียงพอไม่เป็นไร มามองกันใหม่ว่า30ปีข้างหน้าเราจะขายอะไรให้กับโลกใบนี้ มันพอจะคาดการคาดเดาได้ไม่เกินความสามารถนะฮะว่าสมมุติว่าเราคาดการณ์ว่าโลกเราใน30ปีข้างหน้าเขาต้องการอะไร สัก10อย่าง ถ้าเราพัฒนา10อย่างนั้นเนี่ยไปแล้วก็มีสัก2อย่างที่เข้าเป้านะฮะ คือซื้อหวย10ใบ ถูก2ใบก็รวยได้เหมือนกัน คราวนี้มาดูเทคโนโลยีในวันนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันได้รับการพัฒนามาอย่างไรยกตัวอย่างเช่น วัคซีนสร้างภูมิเพื่อที่จะต่อต้านเพื่อให้ร่างกายเรามีภูมิในการสู้กับโคโรนาไวรัสโควิด -19 เนี่ย วัคซีนเหล่านี้นะฮะของยี่ห้อดังๆเนี่ยพัฒนางานการวิจัยมาตั้งแต่ปี 1996 นะฮะ แล้วก็นำมาใช้ทดลองจริง แล้วใช้งานจริงกับมนุษย์เนี่ยในปี 2020 25 ปีครับ วัคซีนที่ใช้ในวันนี้ เขาพัฒนามา 25 ปี นะถึงเอามาใช้ได้ในวันนี้เห็นไหมครับมันไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งมาทำ เพิ่งมีโคโรนาไวรัสแล้วเขาก็พัฒนาวัคซีนเมื่อวานแล้ววันนี้ออกมาขายเลยไม่ใช่ครับ เทคโนโลยีที่ใช้พัฒนาวัคซีน หลายๆยี่ห้อที่ดังๆของโลกเนี่ยพัฒนามาตั้งแต่ปี 1996 ยกตัวอย่างเช่นในหลายๆประเทศตอนนี้ก็กำลังพัฒนา เรื่องพลังงานนิวเคลียร์แบบฟิวชั่น ก็หัวหอกใหญ่ก็จะเป็นประเทศในยุโรปเช่นเยอรมันอังกฤษนะฮะในเอเชียก็จะเป็นจีน ญี่ปุ่นเกาหลีเห็นไหมครับอเมริการัสเซียแล้วก็อินเดียนะครับเห็นความสำคัญของพลังงานในอนาคต เขา ลงทุนพัฒนางานวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ฟิวชันที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิง ไม่ได้ใช้แร่กัมมันตภาพ ที่เปล่งกัมมันตภาพรังสีออกมาแล้วเป็นอันตรายเนี่ยเขาจะเลิกใช้นะครับ ก็เขาพัฒนาที่จะใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยแล้วก็ คาดว่าจะ สามารถนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ได้จริงเนี่ยในปี 2035 เห็นไหมครับ เขาพัฒนางานวิจัยนวัตกรรมนี้มาตั้งแต่ปี 1970 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เพราะมีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์มีการใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน เขาก็เห็นความสำคัญของ การนำไฮโดรเจนมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานแล้วก็เป็นพลังงานนิวเคลียร์แบบที่ไม่อันตรายด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถทำสำเร็จและเอามาใช้ได้ ในปี 2035 ก็แปลว่า ประเทศต่างๆที่ว่ามาเนี่ยเขาพัฒนาการวิจัยทางด้านนี้มา 65 ปีนะครับไฮโดรเจนก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ ญี่ปุ่นเองก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องในการที่จะใช้ ผลิตรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นไฮโดรเจนนะครับคือ รถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่เนี่ย ญี่ปุ่นเขาทำมานานแล้วนะฮะเขาไม่ได้ตื่นเต้นมากนักแต่ว่าตอนนี้โลกของเรามันเปลี่ยนมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์ไฟฟ้า แต่เป้าหมายไกลของญี่ปุ่นเองจริงๆเนี่ยคือไฮโดรเจนนะทุกฟัง ก็คือยังใช้เครื่องยนต์ ไฟฟ้าอยู่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแต่ว่าไอตัวเชื้อเพลิงที่จะเอาไปผลิตเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็คือเป็นไฮโดรเจนแทนที่จะเป็นน้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำสำเร็จในปี 2035 ก็แปลว่าอะไรแปลว่าพัฒนามา 65 ปีแล้วทุกคนก็ต้องซื้อเขาเห็นไหมฮะ ในเรื่องของยารักษาโรคก็เช่นกันนะครับในเรื่องของอวกาศ จีนญี่ปุ่นรัสเซียทุกประเทศไปหมดนะฮะไปดาวอังคารไปดวงจันทร์ล่าสุดทั้งริชาร์ดแบรนสันนะเจฟโบโซสนะฮะก็ไปขอบอวกาศแล้วก็ทำยานอวกาศที่พามนุษย์ไปทัวร์อวกาศได้เห็นไหมฮะแต่เขาพัฒนายานอวกาศเหล่านี้เนี่ยพัฒนามาตั้งแต่ปี 2000 นะฮะ คือไม่ได้มาเริ่มมาพัฒนานะนี่พอ 2020 เพิ่งเริ่มเอามาใช้งานได้จริงแสดงว่าเขาพัฒนามา10 กว่าปีท่านผู้ฟังเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นประเทศเราอยากได้อะไรในอยากจะขายอะไรให้กับชาวโลกใน 30 ปีข้างหน้า วันนี้ต้องคิดครับแล้วก็ต้องเริ่มพัฒนาการวิจัยต่างๆนะฮะงั้นข้อเสนอแนะ ที่เราควรจะทำในเรื่องของการวิจัยพัฒนาให้แก่ประเทศเนี่ยก็คือ รัฐบาลไม่ควรจะให้หน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยวิจัยแต่เพียงลำพัง เอกชนก็ไม่ควรจะวิจัยในเรื่องของเอกชนแต่เพียงลำพังเพราะ งานวิจัยเนี่ย นวัตกรรมเนี่ยมันใช้การลงทุนเยอะ นะฮะต้องใช้เงินจากภาครัฐช่วยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นการวิจัยพัฒนาในแบบความร่วมมือรัฐและเอกชนนะครับเราเอาภาครัฐเอกชนมานั่ง ระดมความคิดกันว่าเอาสัก10เรื่องที่ประเทศไทยจะ สามารถพัฒนาเป็นนวัตกรรมเพื่อขายกับชาวโลกได้ใน20ปีข้างหน้ามันคืออะไร เอา10เรื่องแล้วก็เอาเอกชนที่สนใจใน10เรื่องนี้มาอาจจะ10บริษัท20บริษัท100บริษัทมารัฐบาลออกทุนให้บางส่วนเอกชนใช้ทุนของตัวเองใช้พลังความคิดใช้สมองบางส่วน ช่วยกันพัฒนาเห็นไหมครับ แนวทางหนึ่งสาขาหนึ่งที่น่าที่จะพัฒนามากๆแล้วก็ประเทศไทยก็มีศักยภาพในยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของเทคโนโลยี quantum computing ซึ่งจะเป็น เทคโนโลยีการประมวลผลในระดับโดยระบบคอมพิวเตอร์แบบใหม่โดยสิ้นเชิงนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะให้พวกเราชาวบ้านเขาเมืองเราเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการวิจัยและพัฒนา ว่ามันสำคัญต่อการ สร้างความมั่นคงแล้วก็สร้างความเป็นอยู่ที่ดีสร้างรายได้ที่ดีในอนาคต เราจะขายอะไรใน 20 30 ปีข้างหน้าเราต้องเริ่มวิจัยและพัฒนาตั้งแต่วันนี้ครับ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ